วันนี้มาทำสกุชชี่ฟองน้ำอีกแล้วค่ะ รอบนี้เป็นชินนามอนโรลนะทุกคน ต้องมีหลายคนแน่ๆเลยค่ะที่ชอบชินนามอนโรลยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะ ก่อนอื่นตัดฟองน้ำเป็นรูปชินนามอนโรลเลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนหน้านะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนหูค่ะ พี่จะไม่ได้ตัดเป็นชิ้นเดียวนะทุกคน พี่จะประกอบแบบนี้เลยค่ะ พอน้องๆได้ 3 ชิ้นแบบนี้นะคะ พี่ก็จะเอากรรไกรเนี่ยมาเล็มนะคะ ให้มันมนๆนะทุกคนเป็นโค้งๆค่ะ แบบนี้เลย ทำแบบนี้ให้ครบทั้ง 3 ชิ้นเลยนะทุกคน จะได้ระบายสีเนี่ยดูเนียนๆสวยๆนะคะ เล็มให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะทากาวนะทุกคนประกอบเป็น 3 ชิ้นแบบนี้เลยค่ะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามไว้นะ เดี๋ยวจะพลาดคลิปหน้านะคะทุกคน EP 2 มาเร็วๆนี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ